สวัสดีค่ะ วันนี้จะเปิดตู้เย็นให้ทุกคนดูนะ ก็จะเป็นช่องเฉพาะตู้เย็นนะคะ ตู้แช่แข็งไม่ต้องก็ได้เนาะเพราะว่าของมันเต็มจริงๆ แล้วมันก็อัดแน่นคือมันแบบดูไม่รู้เลยนะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ อาจจะรู้เป็นบางอย่างนะ ก็ดูรกๆหน่อยนะคะนี่ก็จะให้ดูแค่ตู้เย็นเนาะเพราะว่านี่ไปซื้อของมาแล้วนี่ก็ไม่มีเวลาถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าเป็นแม่บ้านอยู่บ้านคนเดียวเนาะไม่ไปทำงานต่างจังหวัดอีกแล้วนะ คราวนี้ไป 4 วันนะคะ แล้วทุกอย่างที่ต้องทำถามว่ามีเวลาไหมนี่ก็มีเวลานะ แต่ว่า ตอนที่แบบไปซื้อของกลับมาเราก็ต้องรีบเก็บเนี่ยจะไม่มีเวลาถ่ายคลิปตรงนี้นะ วันนี้นี่ก็เลยจะมาให้ดูนะคะ แล้วก็มีของที่เหลืออยู่ในตะกร้าที่นี้จะต้องเอาลงไปไว้ห้องใต้ดินนะ แล้วก็บางอย่างนิดว่าจะทำเลยนะคะ อย่างมันฝรั่งเนี้ยเดี๋ยวมาดูกันนะวันนี้ได้อะไรมาบ้างนะคะ จากการที่เราไปซื้อของมาคราวก่อนนะ เวลาที่นิดไปซื้อของแล้วนิดไม่มีเวลาเก็บนิดก็จะมาวางไว้ตรงมุมนี้นะ มี2ถุงอย่างที่เห็นเลยนะคะ ถุงนี้เป็นของจากร้านเนตโต้นิดได้ขนมแมวมา4ถุงแบบรวมมิตรนะ ก็เห็นกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เราก็ได้มะนาวมา1พวง เพราะว่าช่วงนี้นิดกินมะนาวบ่อยนะ ก็ในราคาน่ะนิดไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ใบเสร็จน่าจะยังอยู่นะ แล้วก็ได้กะทิมา4กระป๋องนะ เพราะว่านิดตั้งใจว่าจะมาทำขนมนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนนะ เพราะว่า คิดว่าจะทำไปบ้านเพื่อนนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีเวลาหรือเปล่าเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไหนๆก็ไปในตู้ก็ซื้อมาก่อนนี่ได้มา4กระป๋องอย่างที่เห็นเลยนะ แล้วก็ริมูลาเด้ในตู้เย็นก็เหลืออีกนิดเดียวนะคะ อีกมื้อเดียวก็หมด นี่ก็เลยซื้อมาตุนขวดนึง แล้วก็อีกขวดนึงจะเอาแช่ตู้เย็นไว้นะ ก็ตั้งใจเลยนะคะ เพราะว่าน้องฟิโอน่าชอบกิน ทาขนมปังสลัดวางอะไรเงี้ยแฮม แล้วก็เอาไปกินที่โรงเรียนนะ แล้วก็เบรฟอันนี้เป็นน้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ คือเขาลดราคานะนี่เห็นตั้งใจว่าจะไปซื้อของไม่เยอะนะ แต่อย่างที่เห็นนะคะ พอเราเห็นว่าอะไรลดราคาแล้วมันต้องใช้อะเราก็ซื้อมาตุนเลย ก็ได้มา2ขวดนะ นี่ ขนมอีก1ห่อนะคะ เนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นใบเสร็จ นิดจ่ายไป 29 ยูโรกับอีก 6 เซนต์ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ ได้มาไม่เยอะ แล้วก็ ต่อไปเป็นของจากร้านเคาฟลันนะคะ อันนี้ก็ของเนโต้เหมือนกันนะนิดลืมนะคะ ก็มันฝรั่งนะได้มา น่าจะ2กิโลครึ่งนี่เลยนะคะ ตั้งใจว่าจะเอามาทำ Wiener Schnitzel ให้โนแมนกินนะ แล้วก็ มีผัดผักเคียงข้างนะคะ มันฝรั่งก็ตอนแรกนิดว่าจะมาผัดหรือว่าทอดในน้ำมันอีกทีนึงเนาะ คือเขาเรียกว่าอะไรผัดให้มันแห้งอะไรเงี้ยมันจะได้เหลืองสวย แต่นี้คิดว่า มันจะอ้วนนะ เพราะว่าช่วงนี้เรากำลัง diet กันอยู่นะคะ ก็คือจะลดอะไรที่มันไม่จำเป็นเนาะ ก็คิดว่าจะเอามาต้มแล้วก็กินคู่กันกับ Wiener Schnitzel นะคะ เพราะว่าตัวหมูทอดเขาก็ทอดใช้น้ำมันอยู่แล้วนะ อันนี้ก็เราก็ต้มกินได้เลยนะคะ คู่กัน แล้วก็มีพาสต้าได้พาสต้ามา2กล่องนะเขาลดราคานะคะ ก็จัดไปอย่างละ1กล่องนะ ก็เป็นเส้นใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นเส้น ลาซาเน่เนาะก็เป็นแผ่นๆนะคะ นี่เลยน้องฟิวน่าเขาชอบทำอาหารนะ นี่ก็ซื้อมาตุนให้น้องนะคะ ห้องใต้ดินมี1กล่องเนาะก็ซื้อมาแค่กล่องเดียวนะคะ เพราะว่าเขาลดราคาก็จัดไป แล้วก็อันนี้เป็นถั่วของโนแมนนะนี่ซื้อมาให้เขาเพราะว่าลดราคานะคะ ถุงใหญ่ด้วยเวลาที่โนแมนเขากินอาหารเช้าที่ทำงานเนี่ย เวลานี้ทำโยเกิร์ตเนาะนี่ก็จะโรยถั่วไปให้ด้วยนะคะ เขาก็ชอบกินหรือไม่ก็ทานเล่นเลยนะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะในนี้เขาจะมีแบบว่า อะไรนะ ถั่วต่างๆหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็มีความหวานจากลูกเกดนั่นเองนะ นี่นะคะ แล้วก็ได้นูเทลล่ามา2ขวดนะ คือเราอยู่ช่วง diet ก็จริง แต่ว่ามันลดราคาแล้วที่บ้านเราอ่ะจะหมดแล้วนะเหลือนิดเดียวนะคะ นี่ก็เลยซื้อมาตุนเอาไว้เลยเนาะ ก็คือทั้งปีนะคะ ไม่ได้แบบกินทีเดียวหมดเนาะ อันนี้เป็นขวดละ1กิโลกรัมนะคะ ก็ได้มา2ขวด เผื่อน้องฟิโอน่าพาเพื่อนมาบ้านแล้วทำ Pfannkuchen อะไรอย่างนี้เนาะ แพนเค้กอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ทานคู่กันได้นะคะ โอเค ตรงนี้ก็หมดแล้วนะ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูในตู้เย็นกัน อันนี้จะเป็นตู้เย็นชั้นนอกนะคะ ก็มี คืออย่างที่เห็นเลยนะ อันนี้จะเป็นซอสต่างๆ เวลาเราไปกินร้านอาหารนะคะ หรือว่าแมคโดนัลล์อะไรเงี้ยเนาะ ก็จะมีซอสด้วยนะคะ หรือว่าเราซื้อไก่ มาจากร้านแล้วมันมีซอสอยู่ข้างในนี่ก็จะมาไว้ในนี้นะ อันนี้เป็นมะเขือเทศแห้งนะคะ ในน้ำมัน แล้วก็อันนี้มีแยม ตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสนะเหลือนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเอามาทำขนมต่อได้ แล้วก็มีแตงกวาดองของโนแมนนะคะ น้องฟิโอน่าเวลาไปกินที่โรงเรียนนะ แล้วก็แตงกวา ดองเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เอาไว้ทำเบอร์เกอร์เนาะ แล้วก็มี saure Sahne นะคะ นี่เลย ก็ซื้อมาเอาไว้ทำสลัดเนาะ แล้วก็ Schlagsahne ครีม ทำขนมนะเอามาทำอาหารก็ได้นะคะ แล้วก็มีแลคตาซอยของนิดนะ เวลานิดนึกอยากดื่มนะคะ วันนี้นิดก็จะพาดูทุกชั้นเลยนะ แล้วก็มีเนย อันนี้เป็นเนย Kräuterbutter ของน้องซาร่าเหลืออันเดียวนะ นี่ซื้อมาให้เพิ่มแล้วนะคะ2แพ็คเดี๋ยวให้ดูเนาะ อันนี้เป็น Hefe ตู้เย็นของนิดนะเขาจะดังทุกครั้งที่นิดเปิดตู้เย็นทิ้งไว้นานนะ ก็อันนี้เป็น Hefe นะคะ น้องฟิโอน่าพอบอกว่าอยากทำ Brot อยากทำขนมปังอะไรเงี้ย นี่ก็ซื้อมาให้1ก้อน แล้วก็อันนี้เป็นซอสราดในสลัดนะคะ ก็เหลือ2ซองสุดท้ายเนาะ ก็ทำให้โนแมนกินตลอดนะคะ อันนี้เป็นพริกเพปเปอโรนีเอาไว้ทำพิซซ่านะ ก็เหลือนะคะ ก็ยังไม่รู้จะเอาทำอะไรกินเนาะ ก็เอาไว้ในนี้ก่อนนะคะ แล้วก็Actimel อันนี้2ขวดเหลือของเก่านะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ขวดใหม่หรือว่าแพ็คใหม่ที่นิดซื้อมานะ เพราะว่าเขาลดราคานะคะ ก็จัดไปเลยเนาะ แล้วก็โยเกิร์ต1กระปุกนะคะ ต่อไปก็เป็นนมนะนิดมีนมกล่องนะคะ 3.5% ไขมันที่ซื้อกันเป็นประจำนะ อันนี้Remoulade นะคะ ก็เหลือนิดเดียว อันนี้เป็นนม Hafermilch นิดซื้อมาเพราะว่าช่วงนี้เราอยู่ในช่วง diet นะแล้วอันนี้คือนิดชอบดื่มนะคะ นมถั่วอัลมอนด์นิดก็ชอบนะ แต่ว่าเด็กๆอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ก็เวลาซื้อก็จะซื้อไม่เยอะจะตุนไม่เยอะนั่นเองเนาะทีละกล่อง2กล่องนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะเห็นบ่อยเนาะส่วนนมเนี่ยก็จะลดลงนะคะ อาจจะแบบบางครั้งซื้อทีละลังก็อาจจะซื้อแค่6กล่องหรือไม่ก็3กล่องซื้อตุนทีละเล็กละน้อยนะ แล้วก็มีซอส มะเขือเทศนะคะ เวลาเด็กๆกินเฟรนช์ฟรายทอดอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มายองเนเซ่นะคะ ก็จะต้องมีติดตู้เย็นเนาะเครื่องดื่ม ส่วนอันนี้ก็เป็นซอส curry ketchup เวลานี้เอามาทำ Currywurst mit Pommes อะไรเงี้ยนี่จะใช้ตัวเนี้ยเสริมไปด้วยนะคะ นิดหน่อย แล้วก็ด้านข้างมีเนย2ก้อนปาให้มา3ก้อนนะ ก็เหลือแค่นี้นะคะ แล้วก็มีไส้กรอกแดง ของน้อง ซาร่าฟิโอนานะ ก็เป็น ไส้กรอกแท่งธรรมดานะคะ แกะกินได้เลยอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มีซอส แอปเปิลนะของน้องซาร่านะคะ มีพิงกวีนของหวานเหลืออันนึงนะ มัสตาร์ดนะคะ แล้วก็นมช็อกโกแลต เครื่องดื่มเนาะกระทิงแดงนะคะ เครื่องดื่ม น้ำองุ่นนะ แล้วก็มีโซดานะคะ ส่วนอันนี้เป็น Preisenbeeren ก็เอาไว้กินคู่กับชีสทอดอะไรเงี้ย แล้วก็สุดท้ายเป็นเครื่องดื่มของผู้ใหญ่นะคะ เนี่ยตู้เย็นนิดด้านหน้าก็หมดแล้วนะ มีประมาณนี้นะคะ นิดก็จะจัดเรียงตามสไตล์ตัวเองนะ มีอะไรก็ใส่ไปนะคะ เราแค่รู้จุดว่าอะไรอยู่ตรงไหนแค่นั้นก็พอนะ อาจจะดูเยอะๆนิดนึง แต่ก็เป็นปกตินะ นิดคิดว่าทุกบ้านก็เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชั้นในกันนะ ตรงนี้เป็นหลังประตูเมื่อกี้ที่นิดให้ดูไปนะคะ นิดเอาเครื่องดื่มผู้ใหญ่ออกนะ แล้วก็เอานมสตรอเบอรี่มาใส่ในนี้นะคะ ซื้อมาจากร้านเนโต้นะ แล้วก็น้ำส้มคั้นแบบ 100% นะคะ อีก1ขวด ส่วนด้านล่างก็จะเป็นซอสต่างๆนะ ก็มีซอสที่เพื่อนนิดให้มานะคะ เป็นซอสทำพวกผัดไทยอะไรเงี้ยตำส้มตำนะ แต่ว่านิดก็ไม่ได้ใช้เลยนะคะ อยู่ในตู้เย็นนานหลายปีแล้วนะ เดี๋ยวต้องคิดดูก่อนนะคะ ว่าจะมาทำอะไรดี แล้วก็ ซอสจิ้มกับพวกชิปนาโชสของโนแมนเนาะ แล้วก็ตัวซอส กินกับพวกไส้กรอกขาวเยอรมันนะคะ แล้วก็ balsamico ซอส คาราเมลนะ ไม่แน่ใจว่าเสียหรือยังนะคะ ตั้งแต่ หน้าร้อนปีที่แล้วนะ แล้วก็อันนี้เป็นขิงดอง ก็เอาไว้กินคู่กับซูชิ แล้วก็มีซอสบาร์บีคิวนะคะ น้ำปลาร้า2แบบนะ ก็ชอบกินนะคะ อันนี้เพื่อนๆชอบนะ ส่วนอันนี้ชอบนะคะ แล้วก็มีเนยขวดนะ เวลาทำอาหารนะคะ แล้วก็ซอสตั้งแต่หน้าร้อนนะ อันนี้เดี๋ยวดูก่อนนะคะ นี่อาจจะเททิ้งก็ได้เนาะ ค็อกเทลกับซอสกระเทียมนะ แล้วก็มีน้ำมะนาวนะคะ ทุกครั้งที่เขาเตือนเสียงดังอ่ะนี่จะปิดกล้องแล้วก็ถ่ายให้ใหม่นะ คือเขาจะได้ไม่รบกวนนะคะ เดี๋ยวหลายๆคนอาจจะเบื่อนะ แล้วก็มีน้ำพริกนะคะ อันนี้เป็นน้ำพริกตาแดง อันนี้เป็นซอสอย่างที่เห็นเลยนะ เอาไว้กินคู่กับซูชินะคะ ก็คล้ายๆมายองเนสเหมือนกันนะ แต่ว่าราคาสูงนะคะ อยู่ที่ขวดมัน 6 ยูโรเลยนะ หรือว่า 6 ยูโรเศษด้วยซ้ำนะคะ เริ่มจากด้านล่างเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว อันนี้เป็นสปินาชใบเล็กๆ เหลือนะจากแพ็คใหญ่นะคะ นี่ก็เลยเอาใส่ในถุงนี้ไว้ แล้วก็มีต้นหอม มีเต้าหู้ที่ซื้อมาตั้งแต่ปีใหม่นะ ว่าจะมาทำซุกิยากินะคะ ก็ไม่ได้กินนะ แล้วก็มีแตงกวาเหลือนิดนึง มีแครอทนะคะ โนแมนเขาชอบกินเล่นก็ซื้อถุงใหญ่มาเลย มี <laughs> อย่างที่เห็นเลยนะ ไข่เยี่ยวม้านะคะ ก็จะต้องมีติดตู้เย็นเนาะ แล้วก็มีผักกาดขาวนิดนึงนะคะ มีมะนาวเหลืออีก1ลูกนะ ในตู้เย็นเริ่มแข็งแล้วนะคะ แต่ก็กินได้อยู่ เหลือซอสทำสลัดนี่อีก1ถุงนะ นี่เราออกไม่หมดนะคะ แล้วก็มีอาจจะรกๆ แล้วก็เลอะๆหน่อยนะ โคราบี้นะคะ นี่ตั้งใจว่าจะมาแกงใส่หมู3ชั้นนะ ก็สรุปยังไม่ได้แกงนะคะ ก็อยู่ในนี้ไปก่อนนะ หรือว่าเอามาทำซุปก็ได้นะคะ แล้วก็เหลือมะนาวเขียวอีก1ลูก อันนี้คือเน่ามากอะ <laughs> คือเยินมาก แต่เขาก็น่าจะยังดีอยู่นะ ด้านไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็ทิ้งไว้ก่อนนะ เพราะว่าเขายังไม่ได้ขึ้นรา หมดแล้วชั้นผักก็มีประมาณนี้นะ เพราะโนแมนไม่อยู่นะคะ ก็เลยซื้อของไว้ไม่เยอะเนาะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวกินไม่ทันนะคะ ต่อไปก็เป็นลิ้นชัก ในนี้จะเป็นของที่นิดซื้อมาตุนซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็คือถ้าข้างบนอย่างแกะในกระปุกเนี้ยหมดเนาะ นิดก็จะเอาออกมาเปิดใหม่นะคะ ก็จะมีพวกไส้กรอกต่างๆนะ เวลาฟิโอน่าหิวนะคะ แล้วก็มีชีสเอาไว้ทำอาหาร มีขนมปัง Kräuterbaguette นะคะ นี่จะซื้อทีละ2ละ3นะ เพราะว่าทำทีก็สำหรับเรา4คนนะคะ แล้วก็มีพวก ชีสที่เอาไปกินที่โรงเรียนนะ น้องฟิโอน่านะคะ โนแมน แล้วก็นิดนะ นิดชอบกินที่บ้านช่วงอาหารเช้านะคะ อาริโอลี่ก็เอาไว้กินคู่กับขนมปังนะ แล้วก็มีไส้กรอกน้องฟิโอน่านะคะ อันนี้เป็น ที่ทาขนมปังนะ นี่ชอบกินนะคะ เวลาลดราคาก็จัดไปเลยนะ แล้วก็มีHähnchenkäse นะคะ 2ถุงซื้อมาเอาไว้ทำสลัดกินกันนะ แล้วก็มีชีสข้างล่างนะคะ มีเบคอนหั่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย มีชีสทอดน้องซาร่านะคะ ชั้นนี้ก็จะมีประมาณนี้นะ จะมีพวกไส้กรอกนะคะ มีแฮมเอาไว้ทำอาหารนะคะ ก็คือเวลาเราแบบไม่ได้ไปซื้อกับข้าว มีอะไรนี้ก็จะออกมาทำก่อน ก็ประมาณนี้อย่างที่เห็นเลย แล้วก็มีไข่ตรงนี้3ฟองนะคะ มีไส้กรอก1แถวนะ แล้วก็มีแป้งสำเร็จรูปนะคะ ไว้ทำขนมเนาะ นิดมีแยมอยู่นะคะ ก็เอาแยมที่เรามีเอามาใส่ก็ได้นะ ต่อไปตรงนี้ก็เป็นKräuterbutter ที่นิดบอกนะคะ นี่ซื้อมาตุนให้น้องซาร่าได้มา2แพ็ค แล้วก็อันนี้เป็นกระเทียมในน้ำมันนะ นี่ทำเอาไว้นะคะ เวลาทำอาหารมันก็จะรวดเร็วทันใจนะ แล้วก็มีอันนี้เป็นปลาหมึกนะคะ เพื่อนซื้อมาฝากจากเมืองไทย แล้วก็ในกล่องเนี้ยก็จะมีพวกแยมต่างๆที่เราไม่ค่อยได้กินนะคะพริกแกง ขนมปังชีสนะก็อย่างที่เห็นเลยนะคะมีแค่นี้นะ พริกแกงก็อาจจะมีหลายแบบหน่อยนะคะพริกแกงเขียวพริกแกงแดงพริกแกงที่เอามาจากเมืองไทยนะคะพริกแกงมัสมั่นอะไรเงี้ยเนาะพริกแกงแดงที่แบบซื้อสำเร็จรูปก็จะอยู่ข้างบนนะคะเดี๋ยวนี้ให้ดู เดี๋ยวเก็บก่อนนะ ชั้นต่อไปอันนี้เป็นไส้กรอกแล้วก็มีซอสนะคะ Curry King เป็นแบบสำเร็จรูปเนาะเอาเข้าในไมโครเวฟก็กินได้เลยนะคะซื้อมา3นะเหลือ1ฟิโอน่ากินไป1ซาร่ากินไป1อันนี้ก็ของโนแมนนะคะ ต่อไปก็เป็นโยเกิร์ตนะนี่ซื้อมา2แพ็คนะคะแพ็คหนึ่งก็จะมี4กระปุกนะก็กินไป2นะคะเหลือ6นะซื้อมาตุนไว้เลยเพราะโนแมนชอบนะคะแล้วก็มีขนมปังเหลือของเก่านะเหลือ4ก้อนนะคะข้างในมีควาร์ก ก็ซื้อมาตุนว่าจะทำขนมก็ไม่ได้ทำสักทีนะก็อยู่ข้างในนะคะ แล้วก็มีมาการีเน่เหลือนะตั้งแต่คริสต์มาสนะคะก็แช่ตู้เย็นไว้ไม่ได้กินเลยนะช่วงนี้ยิ่งแบบลดน้ำหนักก็คือไม่ค่อยได้กินเลยนะคะ ต่อไปมีพวก fry สลัดน้องฟิโอน่าชอบกินเวลาเอาไปโรงเรียนนะแล้วก็มีนี่อีกหนึ่งกระปุกนะคะครีมทาขนมปังมีแยมมีตับบด Leberwurst นี่เลยนะ Leberwurst กินกับขนมปังนะคะ แล้วก็มีแยมต่างๆก็อย่างที่เห็นเลยนะบ้านเราชอบกินแยมนะคะช่วงเช้าๆก็จะมีเยอะแล้วก็หลากหลายนะแต่ว่าเวลาเรากินเราก็จะต้องใช้ช้อนกลางนิดนึงเหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเสียนะแต่ว่าพวกแยมอะปกติเขาเสียยากอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีเมริทิกนะสำหรับกินกับปลาลักแซลมอนนะคะปลาลมควันอะไรเงี้ย หมดแล้วนะในกระปุกเวลาที่เราจะกินอาหารเช้าอะเราจะยกไปทั้งกระปุกเลยนะเพราะว่ามันจะสะดวกนะคะเพราะว่ามันมีแบบกระปุกเล็กๆน้อยๆเยอะนะนี่ก็ซื้อมาเป็นแบบนี้เลยนะคะง่ายดีนะ ต่อไปชั้นบนนะคะมีสลัดของเก่าเหลือนะเดี๋ยวนิดว่านิดจะกินเลยนะคะลืมเอาไว้ช่องผักนะเพราะว่าเวลาเราทำรีบๆร้อนๆก็ขี้เกียจนะคะก็วางไว้นี่เลย แล้วก็มีไส้กรอกนะคะแล้วก็ชีสในกระปุกนี้นะข้างในเป็นปลากรอบปลาแห้งนะคะเพื่อนซื้อมาฝากจากเมืองไทย แล้วก็มีไข่แดงน้องฟิโอน่าน้องทำกับข้าวแล้วมันเหลือนะ อันนี้เป็นหมู Schweineschnitzel นิดซื้อมานะคะนิดซื้อมาทั้งหมด6ชิ้นนะก็ตั้งใจว่าจะทำให้โนแมนกินนะคะวันที่เขากลับบ้าน แล้วก็มีมะนาวชิ้นนะ ในน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็มี กิมจินะของเหลือนะคะมีเบอร์เกอร์เก่าน้องซาร่าเหลือนะก็เอาแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะนิดกลัวว่าเขาจะเสียนะแล้วก็ซอสนะคะนิดทำเอาไว้กินกับ พวกอาหารหลักของเราอะไรเงี้ยนะมันเหลือนี่ก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะข้างในมีนมข้นกับน้ำกระเทียมดองนะก็นี่เราออกจากขวดนะคะ ด้านในนู้นตรงถ้วยเป็นน้ำพริกนะคะคือมันเหลือเนาะนิดเสียดายกลัวจะเสียนี่ก็เอาแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะมาทำอะไรกินดีมันเป็นน้ำพริกแกงอะ่ะคือแม่ผัดพริกปลามา เหมือนชูชีปลาอะไรประมาณนี้นะคะแล้วมันเหลือเดี๋ยวนิดเอาให้ดูใกล้ๆก็ได้เนาะ ก็อาจจะต้องเอามาทำกับข้าวอะไรเงี้ยไม่งั้นเขาก็เนี่ยนี่เสียดายนะพริกแกงเอามาจากเมืองไทยนะคะ กินกับข้าวก็ได้เลยนะมันก็เหมือนน้ำพริกนะคะเพราะมันเป็นพริกแกงผัดอะ <laughs> อร่อยดีนะคะหอมส่วนชั้นต่อไปเป็นที่วางเครื่องดื่มนะนิดเอาเครื่องดื่มของผู้ใหญ่ออกนะคะก็จะเห็นเครื่องดื่มของน้องซาร่าตั้งแต่คริสต์มาสนะเดี๋ยวดูก่อนนะคะว่ามันเสียหรือยังนะแต่ว่าแช่ตู้เย็นอาจจะไม่เสียก็ได้นะคะ ต่อไปชั้นบนสุดอันนี้เป็นสลัดเมื่อกี้ที่อยู่ตรงนี้นะ มีไข่แฝดนะคะก็เป็นไข่ลูกใหญ่แม่ซื้อมาฝากนะก็เหลือเยอะอยู่เหมือนกันนะคะแล้วนิดกลัวว่าเดี๋ยวถ้านิดเอาไข่แพ็คนี้เธอนิดกลัวมันจะแตกนะก็เลยเอาไว้ด้านล่างนะคะแล้วก็มีตัวแป้งซาลาเปาเหลือ2ก้อนนะเรามีซอสอยู่นะคะเดี๋ยวจะถามน้องซาร่านะว่าเย็นนี้จะกินไหมแต่ถ้าน้องไม่กินก็ไม่เป็นไรนะคะแช่ตู้เย็นเอาไว้ก่อนแล้วก็มีซอสกินก๋วยเตี๋ยวแห้งนะนี่ทำเองนะคะของเหลือก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะแล้วก็มีเนยก้อนนะคะเนยเรามีเยอะนะช่วงนี้อย่างที่บอกว่าเพลาๆพวกเนยไขมันอะไรเงี้ยเนาะก็เลยยังไม่ได้แกะกินนะคะเอาไว้นี่ก่อนส่วนอันนี้ที่อยู่ในกระปุกเป็นซอสที่กินคู่กับซุกี้ยากิตอนปีใหม่นะคะคือนี่ทำเยอะนี่ทำทั้งขวดเลยนะมันก็เลยเหลือเยอะอย่างที่เห็นอาจจะต้องทำกินอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ด้านในสุดเป็นครีมสำหรับทำขนมแล้วก็ทำอาหารนะคะนี่จะซื้อตุนไว้ตลอดนะก็อย่างที่เห็นเลยนะคะแล้วก็พริกแกงแดงนะที่นิดบอกนะคะคือมันกระปุกใหญ่นั่นเองเนาะแล้วก็ด้านหลังไม่ค่อยได้ใช้นะคะไม่ค่อยได้แบบเอามาทำนี่ก็เลยเอาไว้ด้านหลังนะแต่ว่าก็จะรู้อยู่นะคะ เนี่ยก็หมดแล้วนะสำหรับตู้เย็นนิดนะคะถือว่าใหญ่นะไม่ได้เล็กนะคะแต่ว่าของกินก็เยอะอย่างที่เห็นเนาะ แต่ว่านี่ถือว่าเพลาไปเยอะนะคะปกตินี่จะซื้อเยอะกว่านี้แน่นกว่านี้อีกนะแต่ว่านี่คือโนแมนไม่อยู่นะคะนี่ก็แบบกินง่ายๆเนาะมีอะไรก็กินอันนั้นนะคะ ก็เลยนี่แหละอย่างที่เห็นนะ โอเคค่ะแล้วนี่ก็คืออาหารการกินในตู้เย็นของบ้านเรานะก็คือไม่ได้อดอยากเลยนะคะของกินเยอะมากแล้วบ้านทุกคนเป็นยังไงบ้างโล่งๆหรือว่าเต็มเหมือนกันแต่ว่านี่ก็ถือว่าของนิดอะโล่งไปเยอะแล้วนะเพราะว่าโนมันไม่อยู่นะคะเราไม่ได้ไปซื้อของเนาะก็สามารถทำได้หลายเมนูเลยนะคะที่อยู่ในตู้เย็นของเราผักอะนิดอาจจะไม่ค่อยมีเยอะนะแต่ว่าในตู้แช่แข็งนิดมีผักเยอะอยู่นะคะพวกกะหล่ำอะไรนะบรอกโคลีแครอทอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็พวกถั่วลันเตานะคะก็จะมีอยู่ในตู้แช่แข็งของเรานะโอเคค่ะถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่แล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ